กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่อง CHANIN Amulet ทุกคนครับผม สวัสดี อี พี ที่เจ็ดนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับวัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยยอดนิยมนะครับ ที่ผมจะนำมาเสนอนะครับ เรายังอยู่ที่นะครับวัตถุมงคลที่เกี่ยวเนื่องกับพระมหากษัตริย์และบุคคลสำคัญนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเหรียญเนี้ยนะครับ ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ แต่ก็ผมถือว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่สร้างพร้อมกับเหรียญทรงผนวดนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่สร้างพร้อมกันนะครับ เพื่อนๆในวงการคงจะทราบดีอยู่แล้วว่าเหรียญทรงผนวด ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เนี่ย ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ เป็นรองแค่เหรียญทรงผนวดรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยแปด แน่นอนนะครับ ผมคิดว่าในคนในวงการเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะ ผมจะขอเล่าไปเป็น part ๆนะครับ part แรกเนี่ยขอเป็นประวัติความเป็นมาก่อนนะครับ สำหรับเหรียญพระพุทธชินราชหลังภปรนะครับ กองทัพภาคที่สามได้จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ โดยพลโทสำราญแพทยกุลนะครับ ขณะดำรงแม่ทัพเป็นตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สามในขณะนั้นนะครับ ได้จัดสร้างขึ้นนะครับ โดยได้ทูลขอพระบรมราชานุญาตในการนำพระนามาภิไธยย่อภปรนะครับ มาประดับด้านหลังเหรียญนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นพระประมาภิไธยย่อของในหลวงรเก้านะครับ คือภปรนะครับ ซึ่งเป็นพระดีพิธีใหญ่มากนะครับ เพราะว่ามีพิธีพุทธาภิเษกถึงสองครั้งนะครับ มีเกจิคณาจารย์ชื่อดังมากมายมาร่วมปลุกเสกกันเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยก็ว่าได้นะครับ โดยที่นะครับในหลวงรเก้าแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยท่านได้เสด็จเททองในพิธีด้วยพระองค์เองทั้งสองท่านเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มีการนำมาปลุกเสกในพิธีพุทธาภิเษกถึงสองครั้งนะครับ โดยครั้งแรกเนี่ยจะจัดที่วัดสุทัศน์นะครับ จากนั้นครั้งที่สองก็ได้กลับมาจัดที่จังหวัดพิษณุโลก ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานนะครับ องค์พระพุทธชินราช พระคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยเรานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับ ต้องบอกว่าเกจิคณาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกยุคนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าสุดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช หลวงพ่อกีวัดหูช้างนะครับ แล้วก็อีกมากมายนะครับ ผมก็คงนะครับ กล่าวนามของพระเกจิท่านได้ไม่หมดนะครับ ต่อมานะครับสำหรับ จำนวนการสร้างนะครับ สำหรับเหรียญพุทธชินราชนะครับ หลังภปรเนี่ยนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นเหรียญอาร์มนะครับจะจัดสร้างขึ้นมาสี่เนื้อด้วยกันนะครับก็ได้แก่ เนื้อทองคำนะครับเนื้อเงิน เนื้ออัลปาก้าแล้วก็เนื้อทองแดง นะครับสำหรับ การ ยอดยอดการสร้างแต่ละชนิดนั้นนะครับ เหรียญทองคำเนี่ยจะสร้างทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะครับ เหรียญเงิน สองพัน เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญทองแดงเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น เหรียญ ครับอันนี้ผมยึดตามเอกสารนะครับตามที่ ได้มีการระบุไว้นะครับ จากเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องจำนวนเหรียญเนี่ยผมก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับเพราะว่า มีหลากหลายที่มาเหลือเกินนะครับ ว่ามีการมาสร้างเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่านะครับแต่ผมก็อ้างอิงนะครับจากเว็บเว็บหนึ่งที่มีค่อนข้าง มีมีข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ก็ตามที่ผมได้กล่าวไปนะครับ โอเคครับ นั่นคือประวัติย่อๆแล้วก็จำนวนการสร้างนะครับสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชหลังภปร ต่อไปเรามาดูนะครับในส่วนของตัวเหรียญนะครับที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆทุกคนนี้นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลังภปรนะครับ เนื้อเงิน นะมีการตอกหมายเลขนะครับ มีการตอกหมายเลขด้านหน้าเหรียญนะครับบริเวณใต้องค์พระพุทธชินราชนะครับ ผมให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ องค์นี้เลี่ยมทองมาเรียบร้อยนะครับเลี่ยมทองแท้มาเรียบร้อยด้านหน้าก็จะเป็น พระพุทธชินราชนะครับ จำลองมาจากพุทธชินราชใน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ สวยงามมากครับสวยเดิมเลยเหรียญนี้ นะครับน้ำทองเนี่ยประหลอดลุ้งเนี่ย ขึ้นเต็มๆนะครับแต่ว่าแบบว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเก็บมาอย่างดีเลยนะครับ ผิวไม่เปิดไม่อะไรเลยนะครับเนี่ยด้านหน้าต่อไปไปดูด้านหลังคร่าวๆนะครับ อ่าก็จะเป็นพระบรมพิไทยย่อภปรนะครับเป็นตราสัญลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็จะมี ตัวอักษรเขียนว่ากองทัพภาคที่สามนะครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ด ปีที่จัดสร้างนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหมือนเหรียญอาร์มนะครับ เอาละ นี่คือภาพรวมๆของเหรียญนะครับต่อไปผมจะซูมนะครับ ซูมให้เพื่อนๆได้ชมชัดๆนิดนึงนะครับซูมเข้าไปอีกเท่านึงอ่า โอเคนะพร้อมดูกับ เหล็กชี้นะครับผมจะชี้จุดต่างๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับโอเคนะครับ อ่าเริ่มจากนะครับหมายเลขที่ตอกนะครับตรงนี้นะครับ โฟกัสตรงไหนโอเคตรงนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับตอกหมายเลขเป็นหมายเลขไทยนะครับ หมายเลขที่ตอกคือ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับ ถ้าตามเอกสารเนี่ยก็คือสร้าง สองพัน เหรียญ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขปลายๆแล้วนะครับ รายละเอียดที่เหลือนะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มีแค่พระพุทธรูปนะครับ พระพุทธชินราช เหมือนกับในพระวิหารพระพุทธชินราชนะครับของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เหรียญนี้ก็รายละเอียดถือว่าคมชัดนะครับ คมชัดมากๆ ผิวเนี่ยที่เห็นลุ้งๆเนี่ยเป็นธรรมชาติของเนื้อเงินนะครับ ที่มีการเก็บอย่างดี ผิวไม่เปิดนะครับ ผ่านการสัมผัสน้อยมากนะครับ ยังประหลอดลุ้งเนี่ยยังเป็นเป็นสีลุ้งๆอยู่เลยนะครับ อ่า นี่เพื่อนๆได้ชมนะครับ ท่านใดสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ นะ สวยงามมีบัตรรับรองพระแท้ให้นะครับ สบายใจได้เลยนะครับ ไม่ต้องลุ้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ อ่า ด้านหลังก็ลุ้งแสบตาเหมือนกันนะ แสงไฟนี่แบบ อืม สะท้อนแสงเล่นแสงดีมากนะครับ เหรียญ ผมหาโฟกัสแป๊บนึง โอเคครับ มาดูจากข้างบนก่อนนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาโฟกัสกล้องแป๊บนึงนะครับ อ่า มันสะท้อนแสงมาก ครับด้านบนก็เป็นพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ พร้อมรัศมี ก็อุณาโลมเลขเก้านะครับ เป็นของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรย่อภปรนะครับ พระนามาภิไธยย่อของพระองค์ท่านนะครับ ก็ไม่มีอักขระยันต์นะครับ ภาษาขอมอะไรมากนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตราสัญลักษณ์แค่นั้นเองนะครับ รายละเอียดเหรียญไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ด้านซ้ายมือของด้านหลังเหรียญก็จะเป็นกองทัพภาคที่สามนะครับ ที่ดำเนินการจัดสร้างนะครับ โดยท่านพลโทสำราญแพทยกุลนะครับ ซึ่งดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคสามในขณะนั้นนะครับ ถัดมาด้านขวาก็จะเป็นพศที่สร้างนะครับ สองห้าหนึ่งเจ็ด เหรียญลุ้งมากนะครับ นะผิวจริงๆเลยนะครับ ที่ให้เพื่อนๆดูเนี่ยลุ้งมากๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ กระแสน้ำทองเนี่ยเต็มๆเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ได้ดูใกล้ๆกันไปแล้วนะครับ สำหรับนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าจัดสร้างพร้อมกับเหรียญทรงผนวด กองทัพภาคที่สามนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ มี เหรียญนั้นเข้ามานะครับ ผมก็จะ นำมารีวิว แล้วก็นำมา บอกเล่าข้อมูลให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับ สร้างพร้อมกัน ซึ่งได้รับความนิยมนะครับ พูดถึงว่าได้รับความนิยมเนี่ย สูงกว่า นะครับ เหรียญที่เป็นด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ว่า เป็นรูปในหลวงทรงผนวดนะครับ พิมพ์เดียวกับเหรียญทรงผนวดรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยแปด เลยก็ว่าได้นะครับ จึงได้รับความนิยมมากๆ ต้องบอกว่าเป็นรองแค่รุ่นแรกเท่านั้นแหละครับ เหรียญทรงผนวดกองทัพภาคที่สามนะครับ โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็เล่าสู่กันฟังคร่าวๆนะครับ ใครสนใจที่จะเช่าบูชาเหรียญนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ทีมงานเราจะได้ติดต่อกลับไปนะครับ สำหรับ การติดตามช่องก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด วัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยสวยๆนะครับ ก็ข้อมูลดีๆที่มา เล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นเหมือน ห้องสมุดเป็นวิกิพีเดียของพระเครื่องเมืองไทยวัตถุมงคลนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ คงมีเท่านี้นะครับ จากกันไปเลยละกันนะครับ สวัสดีครับ